ตอนนี้เรา กำลังมาตัดไม้ครับ บนภูเขา เครือบักแตบบ่นี่ มันเครือบักแตบบ่ ต้นไม้ครับ บนเขา อันนี้คือทางไปครับ ทางขึ้นมาตัด ไม้ไผ่ครับ นี่คือป่าไผ่ครับ ป่าไผ่ทั้งนั้น ในป่าลึกครับนู่นภูเขา มันขึ้นอยู่บน ภูเขาก็มี ยุงเยอะมากเลยครับ <coughs> นี่ครับ ต้องปีนขึ้นครับ โหยุง อ้าว เอาลำนู้นครับแห้งๆ อันนี้เราจะมาตัดลำที่มัน ลำที่มันแห้งด้วยนะครับ ที่มัน แห้งคากอเลย ต้อง ปีนขึ้นมาครับ มาตัดสูงสูง มาตัดเอาสูงสูงมันถึงจะ มันถึงจะดีครับ อันนู้นข้างล่าง เราต้องจุดยาจุดกันยุงครับ ยุงเยอะ เยอะมาก เลือกเอาลำแก่ๆครับ เดี๋ยวต้องไป ทางนู้นครับ ทางนู้นเยอะมากเลย ไปกันครับ ทางขึ้นก็ ขรุขระ ขึ้นยากหน่อยนะครับ มันไม่ค่อยมีคนขึ้นมาตัดมันก็เลยแห้งตาย เยอะเลยครับ เราต้องจุดยากันยุงครับ ยุงเยอะ ป่าไผ่ทั้งนั้นครับ โอ้โห ลำนี้ลำใหญ่แท้ มันจะเป็นสีเขียวๆนะครับ นอกจากมันจะแห้งจริงๆถึงจะเป็น สีไหม้ แต่ว่าแก่ครับ อ่อนก็มีแต่ต้องดูให้เป็น ดูครับ เต็มเลยยุงก็เยอะ เดี๋ยว เลือกก่อนครับเอาเลือกลำที่มัน เอาง่ายที่สุดก่อนครับ ทางก็ โดนไฟป่าเผานะครับมันก็เลย ไม่รกเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีไฟป่ามาเผา รกมากเลยครับ ขึ้นมาไม่ได้แล้วครับ หาลำแก่ๆเต็มเลยครับ มีแต่ไม้ไผ่นั่นครับ เดี๋ยวผม หาลำแก่ก่อนครับ เอา ลำนี้ครับ แก่แล้วก็ ปลายไม่หัก ถ้าปลายหักนี่จะไม่สมบูรณ์ อันนี้ ปลายสมบูรณ์ แล้วก็ลำใหญ่นะครับ ลำใหญ่นี้ก็แก่ แต่ว่ามันอยู่ข้างในเลย เอายากอยู่ เอาลำนี้ก่อน อันนี้แก่ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวตัดก่อนครับ ยุงเยอะ ลงแล้วครับ เดี๋ยว เอาลำเอาลำนี้ก่อน เดี๋ยวค่อย เอาลำใหญ่ๆนะครับ ตัดก่อน เราจะตัดไปแค่ประมาณ สามเมตรพอนะครับ เอาเฉพาะช่วงโคนมัน หาเอาลำง่ายๆก่อนครับ ลำแก่ๆเยอะครับ แต่ว่า เราจะเอาลำที่มันแก่ที่สุด นี่ เอาลำนี้ครับ เราจะเอาลงง่ายอยู่ เออมีเจ้าของมันด้วยนะครับแต่เราต้องขออนุญาตเจ้าของมันก่อน นี่คือเจ้าของ นะครับเจ้าของมัน เอ้ย อันขอใหม่นี่นะครับเด้อ พอเป็นภายในเพจคันสนูวาวเด้อ อ๋อขอบคุณครับ ตัดได้เลยบ่ อ่าขออนุญาตแล้วนะครับแล้วก็ จะทำการตัดตัวนี้นะครับ โอเคครับยุงเยอะมากเลย ความแก่ไม่ต้องพูดถึงครับแก่มาก มือก็ถืออันนี้ด้วย ยุงเยอะครับ ยุงยังหายไปนี่หายก็เสืออีก อ่ะแล้วเราแขวนไว้ก่อน นะครับ เราเอาเลื่อยตัดเลยนะครับ เนี่ยตัดก่อนครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยว ดึงลงก่อน อีกลำหนึ่งครับแก่มากเลย เดี๋ยวจะเอาลำนั้นลำต่อไปครับ ได้แล้วครับ ได้สองลำแล้วครับเดี๋ยวเอาอีก ลำนี้แก่แล้วครับแต่ว่า ไม่สวยครับคด แต่ ดูแก่มากเลย เดี๋ยว ฟันดูก่อนครับ อันนี้ไม่สวยครับ มันคด ไม่เอาดีกว่าเอาลำใหม่ครับ เอาลำนี้ครับ เอาง่ายดี ปลายไม่หักด้วยครับ ลำใหญ่ เอาง่าย แก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อือหือ แก่มากนะ เรียบร้อยครับ ดึงลงก่อนครับ ดึงลงยากครับมันติดตรงนู้น ตรงปลายมัน แล้วตัวนี้มันก็เป็นเขาลงไป เอายากแท้ เอา ตัดเอาแค่ สองสามเมตรพอครับ เอาลงได้แล้วครับ โอ้ เอาอีกสักต้นสองต้นพอครับ นี่เจ้าที่ครับ เจ้าที่เยอะ เจ้าที่ แมง เอา ลำนี้อีกลำนึงครับโอ้ยุง แก่มากเลยลำนี้ จะดึงลงได้ไหมรู้ แก่ดี มันแก่แค่ไหน
อันนี้นะคะพี่
แก่มากครับ เดี๋ยวตัดลงก่อนครับ ดึงลงก่อนครับ ติดตัวนุ่นแล้วข้างบน ถึงนุ่นได้บ่เนาะบัดนี้ ยากครับ เรียบร้อยครับ ยังไม่ได้
โอ้โห โอ้โห
What? มันลงได้แล้วครับ เก๋มาก เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งครับ เอาไปวันละ สี่ห้าลำพอครับ วันนี้เอา ห้าลำก่อนครับ เมื่อย มันเสียไปบ่ได้ครับ เราใส่มอเตอร์ไซค์ไปครับ ยังหลายแห้งครับนี่เลยตายแห้งตายเบิด โอ้ย นี่เป็นไม้ไผ่ครับ เดี๋ยว มัดใส่รถก่อนครับ อ่า เสร็จแล้วครับ เอาไปห้า ห้าลำนะครับ
เฮ้ย อ๋อไม่ประมาณเนาะ
เราจะทำการ ขนย้ายด้วย มอเตอร์ไซค์นะครับ ไปเลย <laughs> แล้วก็ต้อง ขับรถ ออกจากเขานี่ ออกจากตีนเขานี่ประมาณครึ่งกิโล แล้วก็ขับกลับบ้านอยู่ประมาณหกโลกว่าๆนะครับ น่าจะหกเจ็ดโลนะครับ เหนื่อยครับ เหลือเยอะเลยครับ แต่ พอได้เท่านี้ครับ ถ้าเอารถปิกอัพเอารถอะไรมาขนเอาก็ได้ครับแต่แต่ เราไม่มีรถปิกอัพ เข้าป่าไปนู่นนะครับ ต้อง เดิน ตามทางไปแบบนี้ครับ ยุงก็เยอะครับ นู่นก็ ภูเขาครับ หาเห็ดไปด้วยครับ เผื่อมีเห็ด ตัวนี้ก็จะ เป็น แอ่งน้ำทางนู้นนะครับที่สัตว์ป่าลงมานะครับจะเป็นพวก หมูป่า นะครับฝุ่นทางลง ทางลงมองนี้ก็จะเป็น เวลาน้ำมากอะมาลงนี่ครับหมูป่าต่างๆก็จะมาลงนี่พวกสัตว์ป่า เขาขึ้นมาล่าหมูป่ากันดูครับ นี่กินดูครับอยู่นี่ นี่ผลไม้ครับ น่าจะเป็น หมากหยังบุ กินได้บุครับ ผลไม้ป่าครับ เนี่ยก็สิมี คัน มีห้อยกินห้อยสัตว์กินแสดงว่ามันกินได้ครับ น่าจะกินได้อยู่มั้ง นะครับ นี่ก็เครือบักแตกว่าครับนี่ เครือใหม่ เครือร้ายครับเครือใหม่แต่ว่าบ่หัวเครือบักแตกเป็นอะไร นะครับ เครือใหม่ร้าย นะครับหมากไม้ครับต้นไม้ บ่กล้ากินดอก ยันไปถือ หน่วยหวานเดาให้จังได เดาอยู่กลางป่าย่องๆอยู่ภาษีนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำเก่านะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำแล้ว นะครับ มันก็จะเป็นภูเขาครับ โอ้เห็นแดดแล้ว ครับ เดี๋ยวเรา ออกจากป่าก่อนครับ แล้วก็ ทำการ ออกจากป่าก่อนนะครับ พูนภูเขา ย่างออกจากป่า ไปขึ้นรถกันครับ เดี๋ยวเมื่อหลังสิมาตัดไม้ครับแต่ว่า ตัด ตัดไม้ไผ่ช่วงนี้มันไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ฝนตกไม้ไผ่มันอมน้ำฝนแล้ว มันจะทำให้มอดขึ้น การสปริงตัวก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มอดกิน มอดขึ้นมอดกินง่ายนะครับ มันต้องตัดช่วงเดือน มีนาเมษานะครับประมาณนั้นแหละประมาณกุมภามีนาเมษาประมาณนี้นะครับช่วงที่ว่าใบไม้ผลิหรือว่ามันแห้งๆนะครับ ไม้ไผ่มันจะคายน้ำออกหลาย มันเฮ็ดให้ มันเฮ็ดให้เหนียวแล้วก็มอดบ่ค่อยกินหลายครับตัดต้องตัดถือช่วงครับแต่ว่าผมบ่มีเวลาช่วงนั้น ก็เลยได้มา ตัดช่วง เดือนนี้เดือนหยัง พฤษภา พฤษภาฝนตกเกือบทุกมื้อครับมื้อนี้ตกวันเสาร์ มื้อนี้แดดออกครับตกแล้ววันเสาร์ ก็ สิฟ้าวกลับไปเฮ็ดสนูให้เขาก่อนครับ เมื่อคืนเฮ็ด ฝนตกเมื่อคืนเฮ็ดได้แต่ใบพลาสติกสองใบครับ ไม้ก็สิเบิดแล้ว นะครับอ่า ของดรับออเดอร์กันเด้อช่วงนี้ครับเพราะว่า เพิ่งได้ตัดไม้เนาะไม้ก็สิเบิดแล้ว โอเคครับ ทำการ ลากไม้ไผ่ โดยมอเตอร์ไซค์ครับ ห้าลำครับ ตากแดดไปครับ ถึงก็ นะลองแกว่งดูสิมันแห้งยัง อันเมตรสี่สิบ โอเคครับ มอดสองพัน เก็บไม้กันครับ ได้มาแล้วครับ แก่ๆทั้งนั้น แต่ว่า ขี้ขานพาได้บัดนี้ ต้องเฝ้า พาก่อนหมอดสิลงครับ ตัวอันตรายคือมอดนะครับ นี่เราก็ จะตากไว้ก่อนนะครับ ไม่มีเวลาผ่าเดี๋ยว พรุ่งนี้ มะรืนนี้ค่อยผ่าครับ โอเคครับ